สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ CBL นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าโดนจับแน่ ถ้าไปเที่ยวเชียงตุงแล้วไม่ทำตามสิ่งนี้ไม่ทำตามที่ผมบอกนะครับ อยู่กับผมเจนะครับครับผม คลิปนี้ที่ผมทำออกมานั้นไม่ได้เจตนาที่จะมาข่มขู่ข่มขวัญให้กลัวว่าเอออย่าไปเที่ยวเชียงตุงนะแบบนั้นแบบนี้นะครับ ไปเที่ยวนะไปเที่ยวได้ แต่ก็คืออย่าไปอยู่นะครับ ก็อย่างที่เราพูดมาที่คลิปที่แล้วเนาะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับผมคือคนชอบไปเที่ยวเชียงตุงทั้งที่มันไกลเนาะจากจากแม่สายไปถึงเชียงตุงเนี่ยมันก็ไกล เพราะฉะนั้น ผมจึงแนะนำสองวิธีนะครับ ถ้าไม่อยากโดนจับในช่วงวิกฤตหรือว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ มีอยู่สองวิธีเท่านั้นนะครับหนึ่งนะครับ ให้เอารถเครื่องไปนะครับ อย่ารถยนต์ไปนะครับ ให้เอารถเครื่องไปก็คืออ่าให้เอารถเครื่องจากฝั่งไทยไปนะ ก็คือเราไปถามที่ด่านได้เลยที่อยู่ซ้ายมือนะ พี่ผมจะไปเที่ยวฝั่งพม่าเอ่อกี่วันเอ่ออ่ากี่วันกี่วันก็พูดเขาไปแล้วผมจะเอารถเครื่องไปอ่ะมันต้องทำยังไงเขาก็จะให้ไปทำเรื่องที่อ่าอำเภอแม่สาย เพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำอ่าเรื่องที่อำเภอแม่สายมันมันเสียตังค์ไม่เยอะนะครับ ประมาณสักห้าพันอ่าประมาณห้าพันหกพันแล้วเราไม่ต้องจ้างไกด์เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราข้ามไปฝั่งพม่าไปท่าขี้เหล็กแล้วเราก็ไปหมุนเอาป้ายทะเบียนไทยออก แล้วก็เอาป้ายทะเบียนพม่าออกนะครับว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่ารถเครื่องเนี่ยเราไปจากท่าขี้เหล็กไปแม่เอ่อท่าขี้เหล็กไปเชียงตุงเนี่ยเขาจะไม่ตรวจเลยรถเครื่องเขาจะไม่ตรวจเลยเขาจะปล่อยผ่านแม้แต่หน้าเขายังไม่มองเลยไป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 อย่างเดียวรถเครื่องเขาจะไม่ตรวจแล้วก็เราก็ไม่ต้องเสียตังค์จ่ายตามด่านพวกนั้นเพราะฉะนั้นเราประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะครับในส่วนนี้ประหยัดไปได้เยอะทำไมผมจึงแนะนำให้เอารถเครื่องไปเพราะว่าถ้าไปฝั่งนู้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีรถเครื่องให้เช่าไม่มีรถยนต์ให้เช่าเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องไปเกอร์หรือว่าไปรอไปต้องรอนั่งรถคิวรถคิวที่จากท่าขี้เหล็กไปตรงนั้นเนี่ยมันคือมันไม่ตรงเวลาผมเคยไปนั่งแล้วมันไม่ตรงเวลาเช่นว่าบอกผมว่าบ่ายสองมาจริงๆหกโมงครึ่งโอ้โหแม่เจ้ามาจริงๆหกโมงครึ่งแล้วอ่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เขากำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรมันกำลังเคอร์ฟิวอยู่เนาะหกโมงครึ่งมันก็ออกไม่ได้อะผมก็ต้องนอนพักที่ท่าขี้เหล็กนะครับแล้วก็คือรถที่นั่งไปด้วยนั้นสภาพค่อนข้างจะไม่ดีแอร์ก็ไม่มีแล้วก็ต้องเปิดหน้าต่างแล้วก็รถก็เก่าๆเหมือนมันจะเหมือนจะพังแล้วก็ข้างบนเอาขนใส่ของเยอะมากนะครับอันนี้คือสาเหตุต้องเอารถเครื่องไปเองนะครับถ้ารถเครื่องในผ่านในตลอดแนวก็คือบางคนบอกว่ากูไม่รู้ทางจะยังไงก็คือถ้าสมมุติว่าคุณจากฝั่งไทยไปใช่ไหมคุณจากฝั่งไทยไปคุณตรงไปเรื่อยๆเลยคุณตรงไปตามถนนเส้นใหญ่คุณตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ถามไปเลยว่าเอ่อ เชียงตุงไปทางไหนครับถามภาษาไทยก็ได้เขาก็จะชี้ชี้ชี้ไปเรื่อยๆแหละชี้ไปเรื่อยๆคือ อย่างผมอ่ะเอารถอ่ารถเครื่องคันเดียวผมเที่ยวแทบจะทั่วรัฐฉานเนาะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวภาษาพม่าผมก็พูดไม่เป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับให้รถเครื่องไปนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะประหยัดตังค์เนาะแต่ถ้าบางคนบอกว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนทะเบียนได้ไหมเอาไม่เปลี่ยนทะเบียนเดี๋ยวก็พม่าจะเรียกรู้นะเรียกมา นะ ก็อาจจะเสียเยอะหน่อย นะครับยิ่งเราพูดภาษาพม่าไม่เป็นนี่อาจจะโดนหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นเพราะว่า ไอ้ป้ายทะเบียนอ่ะมันไม่ได้แพงเขาขายแบบประมาณสักพันสองพันเงินพม่าพันสองพันจานโอ้ก็สิบบาทยี่สิบบาทเอาใส่ไปเลยครับเปลี่ยนไปเลยอ่าน้ำมันก็ถูกน้ำมันก็เราก็เติมไปทุกที่เต็มเต็มแล้วก็เติมใส่ขวดเข้าไปด้วยนะครับ นี่คือเรื่องหลักเรื่องที่สองนะครับคุณอย่าไปหยุดที่ท่าขี้เหล็กต่างหากเพราะฉะนั้นต้องวางแผนว่าเออถ้าสมมติว่าอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงรายใช่ไหมผมอยู่ที่เชียงรายเวลาประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าผมข้ามไปฝั่งนู้นแล้วมันจะค่ำใช่ไหมมันจะค่ำมันจะดึกเพราะดึกแล้วฝั่งนู้นเนี่ยเขาไม่ค่อยอ่าเขาเรียกว่าอะไรดีมันไม่ค่อยแนะนำให้ออกเดินทางเท่าไหร่เพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณมีเวลาจำกัดคุณอย่านอนท่าขี้เหล็กทำไมอย่านอน ท่าขี้เหล็กใช่ไหมมันมีเหตุผลนี่ดูคลิปผมที่ผมทำเนี่ยก็คือค่าครองชีพมันแพงมากโคตรของโคตรแพง โห มันคล้ายๆแบบเป็นเมืองท่องเที่ยวคล้ายๆแบบเปรียบเหมือน ภูเก็ตเลยนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยที่ท่าขี้เหล็กมันเป็นเมืองเขาเรียกว่าอะไรเมืองท่าสำคัญเมืองที่โอ้โหของทุกสิ่งทุกอย่างแพงแล้วก็ที่นอนเนี่ยผมไปนอนเนี่ยโรงแรมเนี่ยหกร้อยเนี่ยโอ้โหถ้ามาเทียบกับเชียงใหม่เนี่ยหกร้อยฝั่งนู้นในเตียงยังไม่ดีเลยโอ้ ไม่ต้องถ้าอยากนอนดีๆนะต้องเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบมีไฟแต่ก็ยังไม่ถือว่าหรูนะตอนเช้าก็อ๋อมีคนมาคุยกันหน้าห้องกงกังกงกิงแม่บ้านคุยกันกงกังกงกิงโอ้โหแต่ถ้าไปนอนที่เชียงตุงเนี่ยประมาณสักหกร้อยหรูมากเป็นโรงแรมห้าดาว พูดภาษาอังกฤษได้ไทยได้ทุกอย่าง เขาตอบได้ทุกอย่างภาษานะภาษาไทยใหญ่ภาษาพม่าเขาตอบได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปนอนที่ท่าขี้เหล็กแต่ถ้าคนที่ตั้งใจบางคนที่ตั้งใจอยากจะไปเสี่ยงโชคใช่ไหมก็ไปนอนแพงๆที่ท่าขี้เหล็กเป็นโรงแรมเป็นคืนละพันสี่พันห้าอันนั้นมี อันนั้นมีสาวมี เค ที วี แล้วก็มีแบบมีคาสิโนแบบโรงแรมที่แพงๆที่ท่าขี้เหล็กแทบจะทุกที่จะมีคาสิโนด้วยเนาะมีคาสิโนด้วยอืมมีคาสิโนด้วย คือถ้าใครที่แบบอยากจะไปเที่ยวเชียงตุงจริงๆไม่ อ่าไม่อยากไปเที่ยวท่าขี้เหล็กเนี่ย อืมคุณก็ไม่อย่างที่ผมว่าวางแผนชีวิตก่อนว่าเออถ้าผมกูปังข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยมันจะค่ำถ้าค่ำแล้วไม่แนะนำให้ออกเพราะว่า ไฟข้างทางมันก็ไม่มีแล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนอย่างที่ว่ามันไม่เหมือนเมืองไทยไฟก็ไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้น แต่ท่าขี้เหล็กอะยี่สิบชั่วโมงนะเพราะว่าเขาซื้อไอ้ไฟมาจากลาวเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะไปเที่ยวแล้วไม่โดนจับเนี่ยให้ทำตามวิธีที่ผมว่าที่ผมแนะนำไปนะครับแล้วก็จะไม่เสียตังค์เยอะด้วยคือบางคนอยากจะไปเที่ยวประมาณสักสี่วันก็คุณก็วางแผนได้ถ้าไปถึงเชียงตุงแล้วอย่าลืมไปบ้านหนองเงินนะสาวสวยจริงตรงนั้นนะสาวสวยจริงแล้วก็หน้าใสแบบหน้านี่เรียวๆเลยนะหน้านี่เรียวๆเลยนะหน้านี่เรียวสาวหนองเงินนี่สวยจริงนะครับอันนี้คลิปสำหรับวันนี้นะครับก็มีแค่นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ถ้าใครอยากติดตาม อินสตาแกรมของผมก็ตามนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้อยากให้ผมทำคลิปแนวประมาณไหนนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้ขอบพระคุณมากครับ